เคจุ๊บ
มายิงโกดังแป๊บ
ตามสบายเลยจ้า
น่าจะรถเสียวะไม่ขยับเลย
อืมข้างหลังมันจะเคลียร์แล้ว บุรีรัมย์น่าอยู่เขานี่ อุ้ยเฮียตีโกดังไหมจะตีโกดังดีกว่าวะ
ถ้า MSC ก็ไม่ครบนี่
เฮ้ยเนินนี้ก็เล่นได้เนินนี้ก็เล่นได้นี่ ไม่ใช่ MC ไม่ใช่ MC ยังไงก็ไม่ใช่
ไม่ เราหาโฮเนินแล้วก็เปิดโกดังแล้วค่อยทำก็ได้ปะ
เออได้
เนี่ย มีโกดังเอ้ย มีเนินนี้เล่นได้อยู่
ไม่โฮ
เออมันเล่นได้แต่ถ้าเปิดน็อกได้ก็ตีดีกว่าโกดัง เอาไว้เล่นวงง่ายกว่า
เฮ้ย
วงพีคจัดเอ้ยบนเขานี่มีรถขับ
อยู่นี่อยู่กำแพงนี้ตัวนึง
เขานี้ขับมา น่าจะเข้าฝั่ง
บ้านนี้ตัวหนึ่ง
Watch out!
เออหลังเดียวกัน ชุดแดงๆปะ
ไม่รู้
กระโดดลงมา เนี่ยแนว mark เขียว
Watch out!
พี่ mark ติดเนินวะ
Watch out!
ไอ้ฟู
ไอ้เหี้ยหลังเข้าอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
ไปดูหลังไว้คนนึงได้ไหม
พี่อะถอยไปดู
MSC ตายละ เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ก็ได้
เนี่ยแค่
ไปเล่นหลังให้ก็ได้
เนินเนี้ย
ถ้ายังไม่เอา
เออ
เดี๋ยวผมดูขวาให้
มันรู้อ่ะ มันไม่โผล่แล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่โผล่ก็ไม่เอาเรา
รถขับมารถขับมารถขับมา
รถตู้รถตู้
ตู้
น็อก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 
น้อง
กำแพง
ใช่
กำแพงนี้น็อก
ได้
แล้วก็น่าจะอยู่โกดังไกลอีกตัวหนึ่งแล้วก็บ้านนี้ตัวหนึ่ง
กูจิ้มฝั่งที่น้องโอ้
บ้านยาวปะ
ไม่บ้านนี้บ้านยาวก็มี
โกดังอีกตัวนึง
เดินปิดโกดังกันก่อนได้นะเดินขวาปิดโกดังกันอะ
เฮ้ยโอ้โหรถวาร์ป
อยู่ในโกดังเลย มันกำเนิดนะ
วงบีบแล้ว
กำอีกลูกนึง
เราต้องวิ่งไอ้เราต้องไปเดิน
วิ่งมาเติม
ออกขวาไปแล้ว
ไม่ได้ค้ำนะ
โกดังขวาตัวนึง
ขวาโกดังตัวหนึ่งโกดังสองตัวโกดังขวา
น้องตัวนึงในโกดังอ่ะ
สองตัวโกดังขวา เอาเดี๋ยวดิ เจ็บนะเจ็บนะ
สองตัวนะสองตัว
โอเค
เจ็บ
หมด
สวยสวยสวย
แต่ละฮะแต่ละฮะ
นี่เดี๋ยววองพันเตฮาม
โอ้
เฮ้ยวงสวย
เฮ้ยเหี้ยต้องไปกันเดินขวาคนนึง
ไม่ทันแล้ว
ไปให้ไป
ทันปะวะ
ทันตอนนี้ยังทัน
ขวาหรือซ้าย
ขวาขวาขวา
ขวาขวา
ขวาขวา
ซ้ายมันเป็นหลุมมันเล่นไม่ได้
ไม่ถ้าเรากันขวาได้แล้วกันซ้ายได้
เออ เชื่อแต่มันส่งให้เว็บไปก่อนกันเลย
แต่
ขวามันมีตี้นึงอ่ะมันมาเข้ามาร์กเหลืองอ่ะ
แบบ ตำ ยาน้ำแป๊บ
อืมอืมอืม
อืม
เฮ้ยรถมาแล้วหน้าเว็บ
ต้องไปช่วยเล่นวะ
เล่นสามอ่ะ
รถตู้อะ
ต้องไปเล่นกับเว็บสามแล้วเล่นโกดังดูซ้ายไว้คนกันคนเข้าโกดัง
อยู่ อยู่ขอบวง
เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
พี่ช่วยเล่นซ้ายไว้ก็ได้พี่
ขอบวงขาวเลยอ่ะขอบวงขาว
เดี๋ยวเล่นซ้ายให้โอเคโอเค ซ้ายมันเล่นได้แค่หลุมอะถ้ามันจะมาเพราะมันติดบ้าน
ใช่ใช่แต่
แต่ถ้าเรากันขวาได้
อยากให้มันเข้าแค่หลุมมันไม่อยากให้มันเข้าโกดังเอ้ยขับไปหน้าเว็บ
ซ้ายชิวๆเลย
ขับรถตู้ขึ้นมา
อุ้ยเฮียขึ้นเขาไป
เอาบักกี้
ขึ้นได้ปะ
ได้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 
เพื่อนมันคอสอยู่ขวาได้ยินป่ะมินนี่อะ
ไม่เราไปเล่นเนินซ้ายแล้วเราไปปิดได้ อยู่รถตู้ไปอยู่ตรงหินรถตู้
ไม่ อืม
อย่าเปิดมุมขวามึงขึ้นไปเล่น option ใส่หินได้ปิด
อย่าเปิดซ้าย ตอนนี้ขึ้นไม่ได้
น้อยตัวนึง
ตัวไกลเหรอ
เออตัวขวาไกลน็อก
ใช่ใช่ใช่
มึงเดินไปปิดแค่นี้ก่อนดิ
ซ้ายมันเดินไม่ได้อะถ้าซ้ายมันเดินมันเดินเปิดบ้านเว้ย มันได้แค่เล่นได้แค่มุม
ใช่ใช่แต่คิวกลัวแม่งซุนเข้ามา
มันมีสโมกใกล้ขึ้นอ่ะ
งั้นเลยตัวนึงเหรอมั้ง ไม่มี option แล้วอะฟุก
เออ
ไม่มีแล้วเหมือนกัน
มันเอารถตู้เข้ามาอาจจะมีนะถ้างั้นนะ
งั้นรอกดตัวไกลก็ได้ ตัวไกลชุบไปแล้ว
ช่วงตัวใกล้เดินเนียนนะ
อุ้ย
เบียร์
โดนล้านมันอ่ะ
ยูโดนเทมลัดไป
ฝั่ง เออโดนเทมอยู่นี่เทมอยู่มาฟ้าเทมอยู่มาฟ้า
เทมไม่ครบอะ
ขับรถออกขับรถออกขับรถออก
เอ้ยตัวใกล้ ตัวใกล้ตายเหรอ
บุรีรัมย์หมดบุรีรัมย์
เบียร์ยูตายสอง
หมดแล้วหมดแล้วเหลือมา
บุรีรัมย์ตายสองนะ
มันวนเข้านู่นไปแล้ว
เบียร์อยู่หมดแล้ว
เข้าบ้านไปแล้ว
บุรีรัมย์ทีม19นะที่ยิงไปเมื่อกี้บุรีรัมย์ตายสอง
หมดหมด
พี่คิวมาขับรถตู้ออกจากบ้าน
หมดไปแล้วหมดไปแล้วพี่บุรีรัมย์
หมดเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่คิวยิงคิวตายเลยอะ
ตายเลยเหรอ โอเคโอเคโอเค
ขวาต่ำตัวนึงเดินขวาไม่ได้นะแต่เทมอยู่ห้องน้ำสอง
เฮ้ยหน้าชิดผมตัวนึงเสียงรถ
เออเทมไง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  เอาได้นะเหมือนตัวเดียวเลยเพื่อนเทมเหมือน
สองตัวเลยสองตัวเลย ถ้าใครมี option ไปเล่นดีกว่า
เฮ้ยเขาเน็ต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 
ใครมี option ไปเล่น
วงไปทางเขานะ ต้องไปทำปะ
ใช่ใช่ใช่ทำได้พี่แค่สองตัวปะ
น็อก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 
เฮ้ยสวย
เหลือห้องน้ำเหลือห้องน้ำ
มีขวาไกลคอสมาด้วยนะ
เข้าห้องน้ำไป
ห้องน้ำเจ็บอยู่ในห้องน้ำโดน3 เม็ด
ตัวไกลซ้ำ
กูปาไฟเลย
กูลาดมานะตัวไกลอ่ะตัวไกลกูตัวนึง ได้เลยเต็ม
สวย
อ๋ออีกไม่ว่าเหี้ย
เป็นนอนอีกได้ไงวะเหี้ยเสียงมินิเสือกตรงกับ timing ฟีด
I need consumables.
เออออนิ่งเทม
เทมอีก เฮ้ยหน้ากระดานได้แล้วสบายแล้วเต้ปล่อย
เดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่นซ้ายให้
เดี๋ยวผมไปเล่นขวาสุดให้
ผมไปเล่นขวาให้
เดี๋ยวไปเล่นซ้าย
ขวาเทมมันยังอยู่อ่ะอันนี้น่าจะเป็นเทมงั้นอ่ะ
สุดให้
เออมันยังเหลือเทมอยู่อ่ะ
เออเหลือตัวหนึ่งอะมาฟ้า
เบคไม่ครบ แล้วก็เทมครบป่าวะ
เฮ้ยอยู่นี่มีสโมกอยู่ใกล้ไอเว็บมีเน็ตปะใช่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 มีหลังไอ้ดับ
ไม่ชัวร์วะ
จำอยู่นะเฮ้ยเน็ตไหม
ที่ยิงน้องเมื่อกี้เป็นที่เลยนะ
น็อกน็อกน็อก มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
19 อ่ะ19นี่คือตี้อะไรวะ ที่เพน ไม่ใช่
เดี๋ยวดูหลังให้ได้
หมดหมดหมด
เทมหมด
เนินฝั่งนี้ 3ตัวเนินตรงข้ามเรา3ตัว
สี่ อุ้ยตายเลยเบรกตายเลยตัวนี้ตายเลย
ตัวไหนวะตัวขวา
เดี๋ยวซ้ายสองตัว
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ใช่ปะ
ใช่ขวาสุดตาย
สองตัวสองตัว
โอเค
มาเขียวสองตัวพี่เห็น
ใช่ใช่
จะวิ่งมาชิดเนินนะ
คิวเห็น3อ่ะตรงนั้นอ่ะ
เออน่า 43 แล้ว
สามมันก็ 43 แล้ว
3 3 3เออ 4 3
น่าจะ 43แล้ว
43นะ43แล้ว
อยู่ในหลุมต้นไม้โอ๊ยไอ้ยัดแม่กูมาให้เพื่อนแป๊บนึงดิ ขยับมาเล่นหลุมหน้า หินชิดหน้าเว็บ อุ้ยแตกน็อก
มีอีกตัวหนึ่ง
สองตัวเลยอยู่ในหลุมอ่ะ เดี๋ยวผมเดินไปช่วยเว็บเล่น
น็อกสองเหลือด้านหลังเหลือด้านหลัง
เหลือขวามั้ง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวหลัง
เดี๋ยวแล้ว
ใช่
เหลือแถวเนี้ย
หน้าเต้เลยสวย
โอ้ย เว็บในเกมนี้จะเล่นไหม
ต้องได้เล่นเลยเกมแรกไม่ได้เล่นเลย
เยียไปเกมสุดท้าย แต่เดียก็ยัง
เฮียภูมิใจว่ะเฮียเน็ตโดนเลยเฮีย ไอ้สัตว์
มีเครื่องอะไรสามมักจะไม่ได้
เอ้า คือชวนเข้ามาเล่นไม่เล่นเลยเล่นจัดอันดับ
โอ้แต่8ลูกได้ไป2,200สัส
หน่อย ชนะในรอบ3 วันมา
ลูก damage 200 8ลูก damage 200 8 5ไม่8 6 16 8 3ตัวละ30เองเหรอ8 3 4เฮียตัวละ20กว่าไอ้สัตว์
ไอ้บอยมันไม่อยู่นี่